จำที่ไม่ดีเกี่ยวกับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องนะโมมวยไทยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา พามาดูคอมนะครับ ASUS นะครับเมาส์ดูจากสภาพเมาส์นะ กล้องไม่ชัดก็ขออภัยนะครับ ไม่ได้ล้างกล้องมาเช็ดละเอียดแล้ว เดี๋ยวผมจะเปิดให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดก่อน นะครับนี่ ASUS เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะโอ้อะ นะเดี๋ยวก่อน กดสวิตช์โอเคนะฮะมาแล้วนะฮะท่านผู้ชม คอมนะ
แก้วเข้าใจ จนถึงตอนนี้ ลูกแก้วก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้คุณอยู่นะคะ
อันนี้คือเป็น อันด้านหลังก็เป็น ละครนะครับ เจ้าสาวจำยองใครเคยดูก็คอมเมนต์นะครับ
ง้อขอความรักจากคุณหรอกนะคะ
ผมเข้าไปที่
เพราะลูกแก้ว
Google ก่อนเลยนะ
คุณไม่เคยรักลูกแก้วเลย แต่ถ้าวันหนึ่ง
อะไรเนี่ย
คุณยังไม่เจอใครที่คุณรัก หันหลังกลับมามองนะคะ ลูกแก้วยังรอคุณอยู่เสมอ
อันนี้ขอดูคลิปตัวอย่างก่อนนะครับ
โปรเจกต์ร้านเยอะโปรเพียบตัดบัตร
อันนี้คือดู YouTube ก่อนนะครับ ช่องอะไรก็ไม่รู้นะ
พี่โมสอนการบ้านหนูหน่อยเดี๋ยวหนูทำไม่ทัน พี่ขอเล่น
Thank you ค่ะ
นี้ก่อนนะ
โหคุณไม่ถนัดฉัน
<laughs> ฮ่านะ ฮ่าท่านผู้ชม
ฉันเป็นเลขาที่ไม่ให้เกียรติงานนะทำทุกอย่าง เอามานี่
ไหนน้องให้พี่สอนกันบ้านวิชาอะไร
คุณเห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวค่อยทำพรุ่งนี้ก็ได้พี่โมวันนี้หนูขี้เกียจละ อ๋อไม่ทำแล้วเหรอ มาลุกมาทำกันบ้าน
นี่มันจี
โอ้โหฮามากเลยท่านผู้ชม อันเนี้ย
พี่โมขอกินขนมด้วยหน่อยถ้าไม่ให้หนูจะฟ้องแม่นะ
ฉันไปเอามาใหม่ก่อนละกัน
แม่ครับคืนนี้ขอไปเที่ยวข้างนอกกับเพื่อนหน่อยนะครับ แม่ว่ามันดึกแล้วนะ ไม่ต้องไปเลย พาน้องไปเข้านอนนู่นไป
เอาอีกแล้วเปิดคอมอีกแล้ว
อันนี้ก็จะดูไงรีวิว
เปิดทำไม
ทำไมยังไม่นอนยังไม่ง่วงหนูจะเล่นเกมสมน้ำหน้าแม่ไม่ให้ไปเที่ยวแบ
จะให้พัก นั่นนั่น
แบ
เงี้ย
แม่น้องหลับแล้วครับ
มองอะไรอยู่ล่ะครับพ่อ
เดี๋ยวแม่จะไปตลาดอยู่บ้านดูน้องดีๆนะ ครับแม่เพราะแม่ไม่อยู่เดี๋ยวพี่โมก็หนีเที่ยว อย่าให้รู้นะว่าหนีเที่ยวกลับมาโดนตีแน่
นะโมอย่าไปเปิดคอมเพิ่งปิดเนี่ย
พ่อมีเรื่องอยากจะคุยกับลูก
มาน้องมาเล่นกัน อะไรหรอพี่โม ดูนี่นะ
<laughs> นะครับ ลองดูคลิปนี้กันนะ
เอาละครับวันนี้เราจะมาเล่นโหมด PVC ซึ่งไม่ได้เล่นแบบธรรมดาซะด้วย เป็นการเล่นแบบที่ไม่ต้องใช้ปืนนะครับคือเราจะใช้ยานะครับ
ดูเมาส์นะฮะ คอมนะ
คนในทีมของเราเนี่ยมารวมไว้ที่ผมคนเดียว จากนั้นรอวงบีบท้ายวง แล้วเราปั๊มสู้วง เราก็จะชนะศัตรูที่เหลือ เพราะว่าเรายาเยอะกว่านะครับ งั้นเราไปดูกันเลยว่า
เราดู YouTube เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม
มันอยู่บน
อันนี้คือส่วนของ YouTube แต่ผมก็จะมาดูวิดีโอตัดต่อนะครับ สั้นๆ ผมไม่รู้แหละ อันเนี้ยวิดีโอตัดต่อเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ย ใครเคยมีก็คอมเมนต์นะ อันนี้ผมเลือกมั่วๆคืออะไรก็ไม่รู้ ล็อกโซ่กันยัง ไม่รู้เรื่อง โปรเจกต์ใหม่
คุณคิดดีแล้วเหรอคะ ที่จะมาลงทุนกับฉันน่ะ
คุณเมย์นี่คุณยังจะถามอีกเหรอครับ แค่นี้ผมก็เป็นหุ้นส่วนชีวิตคุณแล้วนะ
แต่คุณต้องเอาเงินของคุณที่ทำงานหนัก เอามาเสี่ยงกับฉัน ฉันอยากให้คุณคิดดีๆก่อนค่ะ จะได้ไม่ต้องมาเสียใจทีหลังว่า
ต่อ
รู้งี้ไม่น่าเอาเงินมาลงทุนด้วยเลย
ผมคิดดีแล้วครับ และผมก็พร้อมยอมเสี่ยง เอาเงินของผมเนี่ยไปลงทุนกับคุณ ผลกำไรที่ผมได้เนี่ยตัวคุณ
power ก่อนนะครับ ชิดดาว ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้ว
มันคือสิ่งที่มีค่ามากที่สุดครับ
ปิดสวิตช์กันนะครับ
ปิดคอม
เงินหมดผมยังหาใหม่ได้ เมษาได้คุณเพียงแค่คนเดียว
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะ รีวิวคอมนะครับ ASUS นะครับ ASUS นะครับ พิมพ์ได้เลยนะครับ ASUS นะครับ ASUS ไป ซื้อได้นะครับ แต่ก็ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ ผมว่าน่าจะประมาณ 10,000 บาทนะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ปิ้ว